สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของเทคนิคการทำ Google Form เวลาที่นักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จ แล้วเราให้แยกชีตลงตามห้อง แยกคะแนนแล้วก็เรียงตามเลขที่นะคะ ซึ่งข้อมูลนี้นะคะก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ใหม่มากนัก แต่ว่าเราก็มาอัปเดตกันนะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวแบบทดสอบ Google Form ในส่วนของตรงนี้คุณครูหลายๆท่านน่าจะทำได้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าที่จะเสริมให้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลของนักเรียน ซึ่งเราก็ออกแบบการเก็บข้อมูลในแบบฉบับของตนเองนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเก็บคล้ายๆกันก็คือเรื่องของเลขที่แล้วก็ห้อง ซึ่งจะมีผลกับการแยกห้องของเราด้วย เทคนิคในการเก็บข้อมูลเลขที่อาจจะมีหลายๆเทคนิคอย่างเช่น คุณครูอาจจะให้ทำเป็นลักษณะของตัวดรอปดาวน์นะตัวนี้นะคะ แบบเลื่อนลงก็คือเราก็ใส่ตัวเลขให้นักเรียนเลือกได้เลยโดยที่ไม่ต้องกรอกนะ ซึ่งก็จะเป็นวิธีที่ง่าย แต่ก็จะเสียเวลาในส่วนของการที่คุณครูจะต้องใส่เลขที่ ดังนั้นนะคะเทคนิคที่จะมาแชร์กันก็คือให้นักเรียนกรอกเลขที่ แต่ว่าเราจะใช้วิธีการ ควบคุมนะคะ ให้เขากรอกแค่เลขที่เท่านั้นนะคะ ไม่ให้กรอกตัวเลขไม่ให้กรอกลักษณะที่เป็นตัวอักษรเข้าไปด้วยก็คือบังคับให้กรอกเฉพาะตัวเลข วิธีการก็คือ หลังจากที่คุณครูนะคะ เลือกเป็นข้อความสั้นๆเสร็จแล้ว ในส่วนของปุ่มสามปุ่มตรงนี้ก็ให้เลือกการตรวจสอบการตอบกลับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เลยนะคะ ตรง ในส่วนของตัวเลือกตรงนี้นะคะ ให้เลือกเป็นนิพจน์ทั่วไป แล้วเราก็จะใส่สูตรตามนี้เลยนะคะ ซึ่งเทคนิคแนะนำนะคะ การใส่สูตรเนื่องจากว่า เป็น Google Form นะคะ ที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ดังนั้นเนี่ย ให้คุณครูนะคะใส่ การแจ้งเตือนตรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการแจ้งเตือนในกรณีที่นักเรียนกรอกข้อมูลไม่ถูกต้องหรือไม่ตรงตามที่เราตั้งไว้นะคะ ก็ให้ใส่คำว่ากรุณากรอกข้อมูลให้ถูกต้องหรือจะเป็นคำอื่นๆก็ได้นะคะ อย่างที่เราต้องการจะแจ้งเขาในเวลาที่เขากรอกผิด หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่สูตร ตรงนี้เลยนะคะ ใส่สูตรตามนี้เลยนะคะ ก็คือ วงเล็บก้ามปูแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยศูนย์ถึงเก้านะคะ หมายความว่าให้เขากรอกเฉพาะตัวเลขศูนย์ถึงเก้า แล้วก็ปีกาตามด้วยสอง ก็คือจำนวนหลักที่เราต้องการ เลขที่เราต้องการสองหลัก เราก็กำหนดแค่สองหลัก หรือถ้าเป็นเลขประจำตัวนักเรียน เราอาจจะกำหนดห้าหลักหรือหกหลักก็ได้นะคะ ตรงนี้อ๋อก็ใส่ไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำในส่วนของห้อง ในส่วนของห้องตรงนี้นะคะ จะมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าจะมีผลกับการแยกห้องของเรา ในที่นี้ตามตัวอย่าง ก็จะมีแค่จำนวนสี่ห้องนะคะ ก็ใส่ ตรงนี้เลยนะคะ เป็นลักษณะของเลื่อนลงนะคะ ก็ ใส่ไปเลยนะคะ ให้เขาเลือกนะคะ ตามจำนวนห้องที่คุณครูสอนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำแบบทดสอบตามปกติ ซึ่งในตัวอย่างจะมีการแบ่งส่วนนะคะ แต่ว่าในการทดสอบจริงๆไม่ต้องแบ่งก็ได้นะคะ ก็ทำไปตามปกติเลย แบบทดสอบนะคะ ก็ใส่ไปได้เลยนะคะ อย่าลืมเฉลยด้วยนะคะอ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของการตอบกลับบ้าง หลังจากที่นักเรียนทำแบบทดสอบแล้ว เราก็จะมาดูที่การตอบกลับ ดูที่ชีตการตอบกลับเลยนะคะอ่าเสร็จแล้วเราจะเห็นว่าเด็กตอบกลับเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาแยกนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะปนกันเต็มไปหมดเลย ทีนี้วิธีการแยกให้คุณครูนะคะทำการบวกตรงนี้นะคะ บวกตรงนี้นะ คลิกบวก คลิกบวก เพื่อสร้างชีตเพิ่มขึ้นนะคะ ชีตที่ตั้งต้นก็คือเป็นการประกอบแบบฟอร์มหนึ่ง หลังจากนั้นก็คลิกบวก แล้วก็เพิ่มนะคะ ห้องที่เราได้ทำไว้ในตอนแรก ซึ่งมันจะเหมือนกับตอนที่เราตั้งห้อง ในช่วงแรกของการทำแบบทดสอบ คุณครูใส่ห้องไว้อย่างไร ก็ให้ใส่ให้เหมือนกันเลยนะคะ ให้เหมือนกันเลยกับตอนที่เราตั้งฟอร์ม ถ้าคุณครูมีคำว่ามก็ต้องใส่มจุดไปด้วย หรือ p จุดก็ได้ หรือถ้าคุณครูใส่ตรงนี้เป็น slash ก็ต้องเป็น slash นะคะ แต่ในที่เนี้ยนะคะ เราได้ใส่เป็นตัวนี้ไว้นะคะ นี่ ให้ดูสัมพันธ์กับตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ที่เราทำนะคะ ใส่ให้มันเหมือนกันนะคะนี่ อ่าแต่โดยปกติเราก็ใส่เป็นห้องสองทับหนึ่ง สองทับอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ในแบบของที่ทำจะเป็นเอ่อสองศูนย์นะคะ สองศูนย์สาม สองศูนย์สี่นะคะ หลังจากนั้นก็กลับมาตรงนี้นะคะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ หลังจากที่เราสร้างตัวชีตเอาไว้แล้วตามจำนวนห้อง ให้เราดูตรง เราจะดึงข้อมูลจากแบบตอบกลับตรงนี้นะคะ มาใส่ในช่องของเรา เห็นไหมคะเนี่ย แล้วเราก็มาแยกลงตามห้องแบบนี้ วิธีการนะคะ ให้คุณครูไปคลิกที่ ชีตที่หนึ่งที่เราต้องการทำก่อนนะคะ คลิกที่ช่อง เอ หนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง แล้วให้คุณครูทำการใส่สูตรดังต่อไปนี้ เดี๋ยวขออธิบายสูตรนะคะ ใน ท้ายของ ตัว YouTube นะคะ ก็จะใส่สูตรไว้ให้นะคะ ก็ให้ใส่แบบนี้เลยนะคะ เท่ากับ เนาะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับเลยนะคะ แล้วก็ query ซึ่งพอพิมพ์ตัว Q เนี่ยมันจะขึ้นให้เลย ก็เลือกนะคะ แล้วก็ เครื่องหมาย single quote นะคะ หรือฟันหนูขีดเดียว พิมพ์คำว่าการตอบแบบฟอร์มหนึ่ง ซึ่งการตอบแบบฟอร์มหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นชื่อเดียวกับอันที่อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เลยนี่ เป็นชื่อเดียวกันนะคะ เป็นชื่อเดียวกัน หลังจากนั้นก็พิมพ์ต่อเลยนะคะ ปิดด้วยฟันหนูนะคะอันเดียวนะคะ single quote แล้วก็ใส่เครื่องหมายตกใจ ตกใจ หมายความว่าเราจะไปดึง จากแบบฟอร์มหนึ่งที่ช่องของ เอ หนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง คืออะไรเนาะ เอ หนึ่ง ก็ไปดูที่การตอบกลับนี่เลยค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าช่อง เอ หนึ่ง นะคะ เราก็จะดูว่าเราจะเลือกถึงตรงไหน ในตรงนี้เราเลือกแค่ในส่วนของคะแนนใช่ไหมคะ ช่องที่เราจะใช้ก็จะมี A B C D E แล้วก็ F ถ้าของคุณครูมีเลือกมากกว่านี้ ก็สามารถกำหนดได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าในแบบทดสอบนี้เลือกแค่ตัว F เพราะว่าคะแนนจะอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะมีคะแนนคำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุลเลขที่แล้วก็ห้องคือข้อมูลที่เราต้องการ หลังจากนั้นกลับมาตรงนี้ค่ะ เราก็ไปเขียนเลยนะคะ ในสูตรของเราว่า เราต้องการเลือกที่ช่อง เอ หนึ่ง จนถึง F comma นะคะ พิมพ์คำว่า select ก็คือการเลือกข้อมูล ดอกจันก็คือเลือกทุกอย่างตั้งแต่ เอ หนึ่ง ถึง A ถึง F where เลือกที่ไหนล่ะ เลือกที่ ช่อง F นะคะ ในที่นี้ก็คือช่อง F เนี่ยใน การตอบแบบฟอร์มหนึ่ง ช่อง F นะคะ ก็จะเป็นเลขที่ก็คืออ่ะจะเป็นห้องนะคะ จะเป็นห้องขอโทษ เป็นห้องเราต้องการเลือกห้องไหน ซึ่งก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คอลัมน์ที่ F คอลัมน์ที่ F เลือกห้องที่ สองศูนย์สาม นะคะ order by ก็คือและให้เรียงตาม ช่องของเลขที่อยู่ที่ช่อง E ใช่ไหมคะ ที่การกรอกแบบฟอร์มหนึ่งก็ให้เรียงตามคอลัมน์ E ให้เรียงแบบจากน้อยไปหามากก็คือ เอ เอส ซี แบบนี้นะคะ พอคุณครูพิมพ์เสร็จครูก็กด enter ได้เลย นะคะ เพียงเท่านี้ก็จะมา ส่วนชีตที่ อื่นๆที่เหลือนะคะ ก็ใช้วิธีง่ายๆเลยค่ะ ก็ทำการ copy สูตรไปได้เลยนะคะ copy สูตร แล้วก็ไปช่องนี้ ค่ะ แล้วก็เอาไปวาง อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ คุณครูต้องวางที่ช่อง เอ หนึ่ง เท่านั้นนะคะ คลิกไปที่ เอ หนึ่ง คลิกเลยนะคะ แล้วก็ กดนะคะ paste วางลงไปได้เลย แต่ตรงนี้เราก็จะมาเปลี่ยนเฉพาะตรง where นะคะ เพราะว่าห้องจะเป็น สองศูนย์สี่ ใช่ไหมคะ ต้องตรงกันนะคะ แล้วก็ ไปเลย เรียงตามเลขที่ช่อง E เหมือนกันนะคะ อ่ะก็จะได้แล้ว ห้องที่เหลือนะคะ เราก็จะ เอ หนึ่ง แล้วก็วาง แล้วก็เปลี่ยนห้อง แล้วก็ช่องที่เหลือ ห้องที่เหลือก็ เอ หนึ่ง นะคะ แล้วก็วาง แล้วก็เปลี่ยนห้องแค่นั้นเองนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการเรียงคะแนนนะคะ โดย Google Sheet แบบง่ายๆนะคะ ติดตรงไหนคุณครูสามารถสอบถามกันมาได้เลย ยินดีตอบทุกคำถามเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ